Pas de soleil, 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 pas de soleil.
โอ้ยกำลังดีเลย เป็นครีมๆเลย Good morning Good morning ครับ <laughs> วันนี้ตื่นเช้ามาต้องรีบตัดต่อวิดีโอเหมือนวันนี้ว่าผมจะมี activity น่าจะเยอะพอสมควรอยู่ ผมก็เลยต้องแบบมานั่งรีบตัดวิดีโอของเมื่อวานให้เสร็จก่อน เพราะว่าวันนี้มันยังเป็นเวรผมไง แต่ว่า ถ้าพรุ่งนี้มันของคลิปที่ลงพรุ่งนี้คือเวรของจีน่าที่ถ่ายวันนี้นะก็ ดีกว่าเดิมเยอะ วันนี้ก็นั่งกินกาแฟตั้งแต่เช้า โอเค ขอทำงานก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากัน Morning นะ
อาหารเช้าค่ะ เตรียมอาหารเช้าไปทำงาน ก็คือร้อน ก็คือ ข้าวมันไก่ อุ่นข้าวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราไป หาอะไรมาแบ่งไปทำงาน เพราะว่าเราคงกินไม่หมดหรอก ตั้งเยอะตั้งแยะ เสร็จแล้วค่ะ อาหารเช้าของเรา ข้าวมันไก่ หาส้อมไม่เจอ เดี๋ยวจะห่อไปทำงานกันนะคะ บ๊ายบาย ถึงที่ทำงานแล้ว เดี๋ยวก็จะกิน ข้าวมันไก่ แล้วก็จะทำงานเคลียร์งานต่อไป น่าจะเลิกงานประมาณ 4 โมงเย็น 3-4 โมงเย็น ไม่มีอะไร วันนี้ไม่น่าจะมีอะไรมาก ไม่น่าจะมีอะไรทำด้วย อาจจะมีเล่นเกมบ้าง นิดๆหน่อยๆ ไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้โบ๊ททำอะไรบ้าง
สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้า Hey yo good morning ตอนเช้าผม ตอนนี้ผมกำลังปั่นจักรยาน <laughs> ไปเอากับข้าวบ้านอาอยู่ <laughs> เขาโทรมาแต่เช้าเลยให้ไปเอากับข้าว โอเค เฮ้ย ผมปั่นจักรยานแป๊บอันตราย ไป ตะเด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 
นี่คือข้าวมันไก่แบบซุปเปอร์ ซุปเปอร์ข้าวมันไก่ ทำโดยป๊าป๊าเมื่อวานนี้ แล้วเราก็กำลังจะ แล้วก็ตอนนี้เราคุยกับโบ๊ทอยู่ นั่งคุยเรื่อง งานนี่แหละค่ะ ดูนะคะ Daily มีห้องสำหรับ Daily Diary ด้วยนะคะ แล้วก็ไม่น่าจะทำอะไร ก็น่าจะ นั่งดู อันนี้คือตารางงานที่ วันเนี้ย อันนี้คือวันนี้นะ วันนี้จะต้องเคลียร์ตารางงาน นับตารางงาน แล้วก็คิดงานสำหรับเดือนหน้า <laughs> ไม่รู้ว่าในวิดีโอจะได้ยินหรือเปล่านะ น่าจะได้ยินแหละ
มากินข้าวกับพ่อกับแม่ครู กิมโขง กินข้าวก่อน
ถึงห้องแล้วค่ะ ถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวก็ จะเล่นเกมกับมิวกับทัศ แต่ก่อนหน้าเล่นเกมแล้วก็ ซื้อลูกชิ้นมา เดี๋ยว มีโค้กอยู่ในตู้เย็นเดี๋ยวจะไปกินโค้กแล้วก็ เดี๋ยวจะเปลี่ยนเสื้อผ้าหน่อยเพราะว่าวันนี้ชุด แบบว่าชุดทำงานมาก ดู ชุดแบบ คุณหญิงคุณนาย เดี๋ยวไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน แล้วก็จะกินอะไร แล้วก็จะเล่นเกม ค่ะ
โอเค โอเค เรามาเริ่มพอดแคสต์แล้วดีกว่า
อันนี้
มา try to do สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ของ Daily Diary ตอนที่เท่าไหร่วะ12 ใช่ไหม
12
ผมโบ๊ทครับผม ส่วนนี้
แล้วจีน่าค่ะ
จีน่านะ ใครที่เคยดู Daily Diary จะรู้จักว่าผมก็อยู่ละ <laughs> โอ้ยเดี๋ยวดูกล้องหน่อย <coughs> โอเค มา วันนี้เรามี topic ในการพูดยังไงนะ ที่เราเตรียมกันมา
วันนี้ก็คือสืบเนื่องจากเราทำคอนเทนต์เรากำลังคิดคอนเทนต์อยู่แล้วเราหาอะไรที่มันเชื่อมโยงกันระหว่างเราสองคนแล้วอยากจะเอามาพูดเป็นมุมมองทางความคิดก็เลยได้คอนเทนต์ที่ว่าชีวิตหลังเรียนจบแล้วเราทำอะไรบ้างเพราะเราเพิ่งจบมาได้2 ปีจบตอนโควิดมาพอดีด้วยใช่ปะ
ใช่ เราจบตอนช่วงไม่ใช่ช่วงโควิดมา
ใช่ อืม
เราจบปุ๊บใช่ไหม เราเหมือน ประมาณปีหนึ่งดิ เพราะว่าตอนนั้นเหมือนจบปุ๊บผมไปเรียนต่อไงไปเรียนต่อปีหนึ่งแล้วก็จากนั้นโควิดก็มาพอดีเลย
อ่าใช่ส่วนนี้ก็คือไป work มาไป work ที่อเมริกามาของโบ๊ทจะไปสิงคโปร์มาใช่ไหมแต่ว่าเออของเราไปอเมริกามาหลังจากที่เราได้ไปต่างประเทศกันมาแล้วพอเรากลับไทยมาก็เลยอยากจะเอาตรงเนี้ยมาเป็นเขาเรียกอะไรความคิดเห็นที่ว่าแลกเปลี่ยนกันระหว่าง
ใช่
คนที่กลับ คนที่ไปต่างประเทศมาแล้วกลับมาไทยอะมองเห็นอะไรบ้างหลังเรียนจบ
มาเรื่องกันดีกว่า
topic แรก ข้อแรกที่เราอยากจะคุยก็คือ เอาพูดถึงเรียนจบก่อน
อ่ะฮะ
เรียนจบแล้วเราเรียนจบจากที่ไหนกันมาบ้างปูพื้นฐานให้คนรู้ก่อนว่าเราเรียนจบที่ไหนมาบ้างเริ่มจากโบ๊ทก่อนเลย
ของผมเรียนจบที่มหาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาเนาะเชียงใหม่ครับผม แล้วก็เรียนสาขาเอกการตลาดเนาะก็ เอาจริงๆจบมาแล้วก็ มันก็ไปเรียนต่อเลยอะเออจบมาปุ๊บไม่นานจบไม่นานปุ๊บก็คือขอพ่อไปเรียนต่อที่สิงคโปร์ต่อ ก็เลย ไม่รู้อ่ะมันยังไม่เคยได้ลองทำงานเลยเอาจริง
อืมอันนี้ก็คือไปเรียนอย่างเดียวเลยเหรอที่สิงคโปร์
ไป มันคือเรียนกับฝึกงานอะเรียน6 เดือนฝึกงาน6 เดือนแต่ว่าตอนไปเรียนที่สิงคโปร์คือไปเรียนhotel hospitality management ไงก็คือเรียนเกี่ยวกับโรงแรมการโรงแรมไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการตลาดเลย
อืม โรงแรม เอ้ยมันก็ได้อยู่มันก็ต่อไปต่อกันได้
อ่ามันก็ได้
ทีเนี้ย คือของโบ๊ทจะไป1 ปีเต็มเลยใช่ปะ
หนึ่งปีเต็มจริงๆมันเกินหนึ่งปีไปหน่อยนึง
อ๋อ อืมส่วนของเขาต่อเลยนะจะได้ไม่ยาวไม่ยืดโอเค
โอเค โอเค
ของเขาก็คือเรียนคณะการสื่อสารมวลชนมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็คือเชียงใหม่เหมือนกันเนี่ยแหละอยู่ฝั่งตรงข้ามถนนกันเอง เออแต่ไม่เคยเจอกันเลยนะ
ไม่เคยเจอกันเลย
แต่เราสองคนไม่เคยเจอกันเพิ่งมาเจอกันออนไลน์นี่แหละ
ใช่
อืม
โลกออนไลน์มันทำได้ทุกอย่างเดี๋ยวนี้
ใช่ ก็คือ หลังจาก พอตอนเรียนอะเรียนเสร็จเราคิดอะไรเราคิดอยากจะจบไปเราจะไปทำอะไร ทำไมเราถึงเลือกไปที่ต่างประเทศ
เพราะอะไรอ่ะ
ตอนนั้นตอนนั้นอะเออตอนนั้นโบ๊ทคิดอะไรอยู่ทำไมถึงเลือกที่จะ
เดี๋ยวดิ ถามเธอก่อนสิ
ฮะ อ่ะถามเราเหรอ
เออถามเปลี่ยนกันบ้างนี่ก็เมื่อกี้ จีน่านี่ไงจีน่าเล่ามาแล้วไงถึงเออจบมาปุ๊บใช่ไหมจีน่าไปประเทศไหนต่ออะตอนแรกอ่ะ
อ่าโอเคโอเค ก็เขาไปอเมริกาเขาไปในโครงการ Work and Travel มันจะไปทำงาน3
อ๋อ
เดือนแล้วก็ไปเที่ยวต่ออีก1 เดือนก็จะเป็น 4 เดือนไม่ได้ไปแบบเป็นปีอยากไปเป็นปีเหมือนกันแต่มันไม่ให้
อืม
อืม
เอ้ยแต่ไปโครงการมันก็เสียน้อยหรือเปล่าไม่เสียเยอะ ใช่ไหม
ก็ประมาณ150,000ได้
ก็เยอะอยู่นะ <laughs> อันนี้คือไปสิงคโปร์ได้ปีหนึ่งเลยนะ150,000เนี่ย จริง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 
ตอนเรียนมีความคิดอะไรถึงได้แบบเออไปต่างประเทศแล้วก็คิดอะไรว่าแบบคิดถึงอนาคตยังไงอะตอนเรียน
อ่าอยากรู้ไหม อยากรู้ไหมว่าจุดเริ่มต้นของการไปเรียนที่สิงคโปร์มันมายังไง
อ่ะ เล่ามา อืมพูดมา
ตอนนั้นผม มีแฟนครับ ก็
เชิญเชิญ
ก็ง่ายๆก็เลิกกับแฟนโดนแฟนทิ้งก็จากนั้นก็ฟูมฟายอยู่ไม่ไหวขอไปเรียนต่อต่างประเทศ ของ
ก็ของเขาไป คือโครงการที่เขาไปมันเป็นโครงการที่เป็นที่นิยมของเด็กมหาลัยใช่ไหมล่ะเพราะว่า
อืม
มันจะให้เด็กมหาลัยไปแล้วคนที่ไปส่วนใหญ่ก็คือแบบเออเห็นเพื่อนที่ไปกลับมาก็ happy ดีก็เลย เออมองเห็นว่าแบบมันได้ไปฝึกตัวเองมันได้ไปทำงานได้เงินได้ไปต่างประเทศด้วยก็เลยคิดว่ามันคุ้มค่าที่จะทำ อีกส่วนหนึ่งก็คือเราเรียนสื่อสารมวลชนอ่ะก็คือนิเทศศาสตร์นั่นแหละ แต่เรารู้สึกว่าเราตอนเรียนตอนนั้นอ่ะมันยังไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่ก็เลยคิดว่าหรือว่าเราจะไปทำงานสายอื่นดู แล้วก็ตอนฝึกงานก็เลยไปฝึกที่สนามบินไปแบบเออได้ใช้ภาษาตัวเองเป็นคนชอบภาษาก็เลยไปฝึกสนามบินพอฝึกสนามบินปุ๊บ จุดฝึกงานตรงนั้นอ่ะมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยเราอยากไปต่างประเทศว่ะอะไรเงี้ยอะไรก็ได้ขอแค่ได้ออกจากประเทศนี้ไปสักหน่อยเถอะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเลือกไป
อืม โยกย้ายใส่สะโพกใช่ไหม <laughs> แต่ว่าตอนนั้นยังไม่มีกลุ่มตอนนั้นมันยังมีกลุ่ม
อืม ข้อต่อไป
โอเคขนาดเราไป
อ่ะ ก็คือไปนู่นไปทำอะไรบ้างขอลงรายละเอียดสักนิดสักหน่อย
ถ้าลงรายละเอียดอะนะมันก็จะไปประมาณชั่วโมงกว่าๆ
งั้น
<laughs> โอเคโอเคโอเค
ก็คือคนดูเขาก็น่าจะ
เดี๋ยวจะเล่าแบบย่อๆให้แล้วกันตอน
สองบรรทัดสองบรรทัดพอ
ไปนู่นใช่ไหมไปนู่นตอนแรกๆก็คือไปเรียนก่อนไปเรียนในตัวHotel Management ใช่ไหมแล้วก็เอ้ย Hospitality Management ใช่ไหม มันเรียนกับเกี่ยวกับการโรงแรมนั่นแหละ ก็จะมีอาจารย์อาจารย์เป็นคนอินเดียเป็นคนอินเดียเขาจะมาสอนให้แล้วแต่ว่าตอนไปเรียนแรกๆอ่ะคือผมไม่ได้ภาษาอังกฤษไงผมอย่างที่ผมบอกคือผมไม่ได้ภาษาอังกฤษเลยผม English with Translate only พม่านี่สามคลาสสามคนนี้คนไทยมีแค่ผมคนเดียว only
หรอ
จริงมีผมคนเดียว
นึกว่ามีคนไทย
ไม่มีเลยไม่มีคนไทยเลยมีอันนี้คนเดียวเพียงคนเดียวเท่านั้นจากนั้นเราก็ไปเรียนเออไป พอหลังจากนั้นเราก็ไปฝึกงานใช่ไหมตอนฝึกงานก็โอเคนะฝึกงานมาได้เงินเดือนอ่ะของต่างประเทศอ่ะ อย่างต่ำก็1,000 ดอลลาร์ตอนแต่ว่าตอนนั้นมันเหมือนกับว่าได้1,000 ดอลลาร์เป็นsalary ใช่ไหมจากนั้นก็จะได้โบนัสแล้วก็ incentive ไหมใช่ไหม ก็จะได้ประมาณ 1,300เออเออจะได้ประมาณ1,300ต่อเดือนอ่ะก็ประมาณ26,000อ่ะ25,000
สี่
26,000ต่อเดือนถ้าตีเป็นเงินไทยนะก็เก็บเงินได้โคตรเยอะซื้อนั่นซื้อนี่กระจายเลย
อืม
แล้วของฟังจีน่าเป็นไงบ้าง
ก็ work and travel หลายๆคนก็น่าจะรู้ว่ามันคือการไปทำงานแล้วก็ไปเที่ยวไม่มีเรียนนะ ก็สามเดือนแรกอะทำงานล้วนๆเลยแล้วก็1 เดือนถัดมาเที่ยวหรือบางคนมันก็จะแบบกลับก่อนได้อย่างจีน่าก็คือจีน่าเที่ยวแค่ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วก็กลับเพราะว่าแม่ไม่สบายต้องรีบกลับบ้าน
อืม
อืมก็คือไปทำงานที่เลือกไปก็คือเป็นสวนสนุกของช็อกโกแลตเฮอร์ชี่ทุกคนน่าจะรู้จักที่มีขายอยู่ตามห้างสรรพสินค้าร้านค้าชั้นนำทั่วไปอะนะ
อืม
ก็คือข้างๆก็คือจะเป็นโรงงานเฮอร์ชี่โดยแบบ original โรงงานเฮอร์ชี่เลย อืมก็สนุกดี
แต่ตอนนี้เราถึง topic ไหนกัน จ้ะ
นี่ก็คือพอกลับมาไทยหลังจากไปของก็ไป1 ปีของเขาไปสี่ประมาณ3-4 เดือนกลับมาไทยอะมองเห็นอะไรบ้างแล้วกลับมาไทยแล้วสถานการณ์ชีวิตตัวเองเป็นยังไง
อือฮึ พอกลับมาไทยปุ๊บก็ happy ช่วงแรก happy มากเพราะว่าตอนนั้นแบบเงินเก็บเยอะไงเก็บมาประมาณได้มาประมาณแสนกว่าบาท
โอ้
แล้วก็จากนั้นก็ ประมาณว่ากลับมาปุ๊บก็ happy ไหมก็ซื้อของทำนั่นทำนี่แล้วก็ไปลงทุนเทรดเนี่ยอันนี้คือที่บอกว่าเราไปเป็นแมงเม่ามา เราเสียไปประมาณ6-7 หมื่นมั้งค่าเทรด อันนี้คือแมงเม่าจริงนี่แมงเม่าจริงอย่าไปพูดถึงมาเลยปล่อยมันไป แต่ว่าเราก็โอเคเพราะว่าเราก็ได้คอมมาแล้วก็ปรับปรุงบ้านอะไรอยู่ก็ถือว่าเยี่ยมยอดแล้วเราก็ยังอยู่ได้มาจนถึงทุกวันนี้ <laughs> ส่วนความคิดหลังจากนี้ใช่ไหมเอะหลังจากที่ว่ากลับมาใช่ไหมก็รู้สึกว่า
กลับมาอืม
ประเทศไทยไม่น่าสงสาร
อะไรนะ
<laughs> ประเทศไทยมันน่าสงสารอ่ะไอ้เหี้ยดีทุกอย่าง
สงสาร
ดีทุกอย่างนะอาหารอร่อย อากาศนี่ก็ถือว่าโอเคมันก็ร้อนปกติของมันใช่ไหมแต่ว่า ถ้ามันบริหารดีกว่านี้หน่อย <laughs> ไม่อยากโยงเข้าการเมืองเท่าไหร่อ่ะเออก็อย่างที่เรารู้กันนะว่าเออมันเป็นปัญหาของด้านการ บริหารนะเออก็นั่นแหละบริหารจัดการ มันก็แก้ยากอ่ะเออทำอะไรไม่ได้แล้วจีน่าฟังจีน่าว่าไง
พอกลับไทยมา เราคิดว่าอย่างน้อยเราน่าจะได้เปรียบกว่าคนอื่นหน่อยหนึ่งเรื่องภาษาใช่ไหมเพราะเราไปต่างประเทศมาแต่เราก็หางานค่อนข้างยากแล้วพอเราได้งานอ่ะค่าตอบแทนมันไม่คุ้มเท่าที่อเมริกาแล้วทำเหนื่อยทำเหนื่อยกว่าที่อเมริกาสังคมวัฒนธรรมการทำงานมันไม่ได้แบบ ทำเพื่องานอะทำแต่ว่าทำเพื่อวัฒนธรรมองค์กรนะเข้าใจไหมที่ไทยอะ
อือหือ อืม
เราก็เลยรู้สึกไม่ค่อยชอบวัฒนธรรมการทำงานที่ไทยด้วยแล้วก็ไม่ชอบ รายได้ของไทยที่ไม่สมดุลกันอะต่างประเทศอะคือรายรับเขาได้เยอะมากได้คุ้มอะก็คือคุ้มกับค่าครองชีพเขาคุ้มกับการที่เขาทำงานแต่อยู่ที่ไทยอะก็คือแบบน้อยมาก
อืม เออ แล้วจริงๆนะ ยกย้ายสายสะโพกก็เถอะ เฮ้ยแต่เอาจริงๆผมไปลองศึกษามาละยากยากอยู่ในการจะไปทำงานที่ต่างประเทศจริงๆ อืม แต่ว่า
ก็จริง
ถ้าไปโซนเอเชียยังพอได้อยู่นะ โซนเอเชียง่ายอยู่แต่ว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดยากหน่อย แค่นั้นเอง อืม เอาเดี๋ยวเกมขึ้นมาไหมเนี่ย โอเคต่อไปต่อไป
โอเคต่อไปข้อสุดท้าย มองตัวเองในอนาคตว่ายังไงบ้างรู้สึกว่า เราไปต่างประเทศมาเราได้รับอะไรมากน้อยแค่ไหนแล้วเราคิดว่าเรามองตัวเองจะไปไกลไหม
ความคิดของผม
คำถามเคลียร์ไหม
ความคิดของผมเหรอใช่ไหมมันก็จริงๆมัน ถ้าที่คิดไว้นะคือตอนเนี้ยเหมือนกับเราหางานแล้วเก็บเงินให้ได้ก่อนเก็บเงินให้ได้สักก้อนหนึ่งก่อนเว้ย สำหรับผมนะผมจะเก็บเงินให้ได้สักก้อนหนึ่งแล้วก็จากนั้นผมจะพยายามหาวิธี ไปทำงานที่ต่างประเทศตอนนี้ผมก็ฝึกภาษาเพิ่มอยู่ฝึกภาษาเพิ่มแล้วก็กะว่าจะ ไปสอบไอ้ TOEFL ใช่ไหมโทเอลตัว TOEFL เพราะว่ามันต้องใช้คะแนนภาษาต้องฝึกภาษาเพิ่มถ้าเราจะไปทำงานที่ต่างประเทศเงี้ยแล้วก็มันสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเงินทุน สำหรับผมผมคิดว่าผมน่าจะใช้เวลาประมาณ4-5 ปีเลยนะ ถ้าจะสามารถกลับไปแล้วก็ไปทำงานที่ต่างประเทศได้เงี้ยนี่ก็เป็นในมุมมองผมไง แต่ว่าไม่รู้ว่าคนอื่นเขามองไงจีน่ามองไงอะ
ก็ตอนแรกเขา คืออย่างที่เขาเกริ่นไปตอนแรกว่าเขาไปฝึกงานที่สนามบินแล้วเขารู้สึกชอบใช้ภาษาอยากทำงานบริการอยากเป็นแอร์ทีนี้พอจบมาเขาก็เลยล่อนสมัครแอร์หมดแล้วก็ไปผ่านรอบแบบรอบลึกๆของกาตาร์แอร์เวย์มาใช่ไหมเราก็รู้สึกแบบใจชื้นอ่ะแต่เราไปตกรอบไม่ผ่านตอน รอบที่แบบต้องคนที่มีประสบการณ์ต้องคนที่มีแบบพอรู้เรื่องงานบริการเยอะๆซึ่งตอนนั้นเราเป็นเด็กจบใหม่เราไม่รู้อะไรเราก็เลยไม่ผ่านพอเรากำลังจะสมัครรอบต่อไปโควิดมาพอดีระงับทุกอย่างออกไปหมดเลย แล้วคือ ถึงโควิดจะมาใหม่อีกรอบเราก็เป็นแอร์ไม่ได้แล้วเพราะว่าเราอุบัติเหตุรถล้มแล้วมีแผลเป็นขึ้นมาแล้วซึ่งแผลเป็นมันค่อนข้างใหญ่
อืม
มันก็เลยตัดโอกาสเราอะถ้าโควิดไม่มาตอนนั้นอะเราอาจจะแบบสมัครอีกรอบนึงแล้วเราไม่เจออุบัติเหตุเราอาจจะแบบไปได้ไกลกว่าอะไรอย่างนี้ก็ได้
อืม
ตอนนี้เราก็เลยกลับมา ทำในสายงานที่เราเรียนจบมามันก็ไม่ได้แย่อะไรนะ
อืม
แล้วก็รู้สึกว่ามองตัวเองยังมองไม่เห็นอนาคตตัวเองเท่าไหร่ในประเทศนี้อะนะ <laughs>
<laughs> และดูพูด
ก็
แล้วเคยคิดแบบจะกลับไปทำงานที่ต่างประเทศไหมเพราะว่ายังไงจีน่าก็ได้ภาษามากกว่าผมอีก
เอาจริงก็อยากแหละแต่ว่า ไม่รู้จะไปทำอะไรไม่รู้จะไปที่ไหน แล้วก็ อืมอยู่ที่นี่ภาระหมายถึงว่าสิ่งที่ผูกพันแบบสิ่งที่เกี่ยวพันกับเรามันมีมากเกินไปมากเกินกว่าที่เราจะไปต่างประเทศคนเดียวได้อะ
อืม
เออ เราอาจจะต้องดูแลคนข้างหลัง ก็เลยอาจจะไม่ได้ไป
อืม ทั้งภา
แต่ถ้า
ระของครอบครัวด้วยใช่ไหมเออ
อืม เออถ้ามีโอกาสถ้าสมมติว่ามีโอกาสแล้วเงินดีมากก็อาจจะไปแต่คิดว่าคงไม่มีหรอก
มัน
ต้องดิ้นรนในประเทศนี้ต่อไป
เอาเป็นว่า
อืม
stream ครั้งนี้เราน่าจะต้องจบไปก่อนละมั้งเพราะว่า
อืม
พรุ่งนี้ก็เป็นเวนจีน่าตัดอะนะ
เดี๋ยวจะเอาคอนเทนต์ใน stream นี้แหละไปตัด
โอเคโอเคก็ไปตัดเป็นแบบสั้นๆเอาแล้วกันเนาะ
อืม ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ONLYDO แล้วก็แฟนเพจ OnlyDo ด้วยนะคะ
และก็แฟนเพจที่ดูด้วยนะครับ
แล้วก็อย่าลืมติดตาม Daily Diary นะคะ จะมีจีน่ากับโบ๊ทช่วยกันทำสองคนเป็น
ใช่
ไดอารี่แบบฉบับวิดีโอของพวกเราสองคนช่วยๆกัน
ใช่เป็นไดอารี่แบบไดอารี่จริงๆเลยนะคือวันไหนได้ถ่ายอะไรก็คือถ่ายวันไหนไม่มีอะไรถ่ายก็คือไม่มีอะไรจริงๆนะ
วันไหนถ้าไม่มีอะไรถ่ายอ่ะพวกเราก็จะมาทำคอนเทนต์แบบนี้แหละ
ไม่คอนเทนต์แบบนี้เราจะมีทุกอาทิตย์นั่นแหละแต่ว่า จะเป็นพอดแคสต์แบบนี้แหละน่าจะเป็นทุกวันอาจจะเป็นวันเสาร์หรืออาทิตย์อะสักวันหนึ่งอาจจะเป็นอย่างนี้ดีกว่า
สักวันหนึ่ง
เอออันนี้ก็คิดอยู่ไงว่าเออก็จริงๆมานั่งคุยเงี้ยเหมือนกับเรามาแลกเปลี่ยนความคิดกันมันก็ดีเหมือนกันนะ ใช่ไหม
ใช่ก็ดีเหมือนกัน
อืม โอเคเอาไงต่อก็เราจบแค่นี้เลยก่อนแล้วเนาะ
เราควรจบได้แล้วเดี๋ยวมันจะยาวไปมากกว่านี้นี่กี่นาทีแล้วเนี่ย
จริง ไม่รู้อ่ะ
30กว่านาทีแล้วมั้งจะ 40 นาทีแล้ว
นี่เราคุยกันมาเอ้ยแต่มันคุยกันเพลินไงเอาจริงนะ
ก็เพลินดี
โอเคโอเค
อืม
ยังไงก็ขอบคุณครับที่รับชมมาจนจบนะ See you again next หน้านะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
See you ปิดยังไงวะ